สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์นะครับดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวใหญ่ได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะครับก็จะมีผลกระทบกับชาวราศีกันย์นะครับ เป็นเวลา2เดือนเต็มนะครับ การโคจรของดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวที่โคจร ข้ามราศีนะครับจากราศีกันย์นะครับภพตนุนะครับเดิน ไปสู่ราศีตุลนะครับภพกดุมภะนะครับ แต่ โคจรเข้ามาเพียงแค่2เดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็จะย้ายกลับคืนไปสู่ราศีกันย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าโคจรกลับคืนไปแล้วย้ายเข้าสู่ราศีตุลจริงๆอีกเมื่อไหร่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีจะย้ายนะครับเข้าไปสู่ราศีตุลนะครับส่งผลให้ชาวราศีกันย์นั้น ยังถือว่ามีโชคมีลาภมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีคุณในเรื่องของ การเงินมากขึ้นนะครับในเรื่องของครอบครัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ความดีงามนะครับก็จะมีมากขึ้นนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวแห่งโชคลาภคุณธรรมนะครับจริยธรรมครูบาอาจารย์ความรู้นะครับ ในทางโหราศาสตร์นะครับได้ให้ตำแหน่งดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีตุลนี้คือ เทวีโชคนะครับแล้วก็ เป็นดาวแห่งความรักนะครับได้โคจร เข้าไปในภพ กดุมภะของลัคนานะครับจากเรือนตนุนะครับเสิร์ชนะครับเสิร์ชก็คือการโคจรข้ามราศีอย่างเร็วนะครับทำให้เข้าไปสู่ราศีตุลภพกดุมภะทำให้ชาวราศีกันย์นั้นถือว่ามีโชคนะครับเป็นศูนย์พยพาหะนะครับนำหน้าลัคนาส่งผลให้ชาวราศีกันย์2เดือนเต็มนะครับมีคุณในเรื่องของการเงินนะครับในเรื่องของบ้านนะครับที่อยู่ คู่ครองคนรักของคุณมากขึ้นนะครับที่ดีขึ้นหรือครอบครัวของคุณนะครับจะได้ มี คนในบ้านนะครับอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะครับสำหรับคนที่ ทำงาน มีขั้นสูงๆนะครับในครอบครัวของคุณนะครับหรือจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ ชาวราศีกันย์นะครับในช่วง2เดือนนี้นะครับ ถือว่ายังให้คุณมากๆนะครับในดวงชะตาในเรื่องเงินทองมากขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้ชาวราศีกันย์มีโชคลาภในเรื่องของเงินทองทำมาหาได้มากขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น นะครับมีลาภจากคู่ครองคนรักนะครับสนับสนุนในเรื่องของการเงินมากขึ้นการ แล้วก็พอพระฤหัสบดีนะครับเป็นเจ้าเรือนของคู่ครองด้วยนะครับได้มาสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะครับก็ทำให้ การเงินของท่านนั้นสะพัดมากขึ้นดีขึ้นนะครับถือว่าโชคดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับพี่น้อง ญาติพี่น้องนะครับมาจากภพญาติพี่น้องด้วยคือพันธุหรือรากฐานของ ชีวิตของท่านนะครับได้เข้ามาสู่การเงินก็แปลว่าพวกญาติพี่น้องก็จะสนับสนุนในเรื่องของการเงินมากขึ้นด้วยนะครับรักใคร่กันดีนะครับให้การยอมรับนะครับจากในของวงญาติพี่น้องและครอบครัวของท่านนะครับทำอะไรก็จะได้มีเครดิตที่ดีขึ้นนะครับขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ ใครที่เกิดในลัคนาราศีกันย์นะครับให้ลงมือนะครับในเรื่องของการทำงานหรือสร้างผลประโยชน์ในครั้งนี้นะครับก่อนที่ ดาวนี้เข้ามานะครับในวันที่ 12 มกราคมนี้นะครับสร้างผลแห่งการกระทำนะครับแล้ว ท่านจะได้รับสิ่งนะครับ ที่ดีแล้วก็โชคลาภจากดาวพฤหัสครั้งนี้นะครับอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเสิร์ชนะครับก็คือให้คุณอย่างแรงแล้วก็รวดเร็วนะครับมากขึ้นนะครับจากการโคจรที่ใช้เวลา1ปีนะครับ ก็จะใช้เวลา2เดือนที่อยู่ในราศีตุลนะครับก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภพอสมควร นะครับยังไงก็จะได้รับผลตอบแทนจากดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้ที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ใครที่ มีความรักอยู่แล้วนะครับก็จะทำให้มีความรักที่ดีขึ้นใครที่ยังไม่มีคู่ครองก็ยังสามารถมีคู่ครองได้อยู่นะครับในตลอด2เดือนนี้แล้วก็จะถอยกลับคืนมาที่ราศีกันทับลัคนาอีกทีหนึ่งนะครับก็ยังจะให้คุณอีกนะครับราศีกันยังถือว่าโชคดีต่อไปได้อีกนะครับยังไงก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงนี้นะครับ ยังไงใครที่ชอบนะครับยังไงก็ขอให้กด ก็ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ